โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง จี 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 หนึ่งแปดสี่สอง กันอีกเช่นเคยซึ่งในวันนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งครับผมกับ Roblox นั่นเองซึ่งในวันนี้เราก็มาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Murder Party ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะเห็นเราเปลี่ยนไปหน่อยนะอืม ใช่นะเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปนะเพราะเราเนี่ยจะใช้ตัวละครนี้ก็คือหัวทีวีนั่นเอง เปลี่ยนจริง อะไรจริง โอ้ย เรากำลังเล่นกันอยู่นะ Mister School เขาบอกว่าถ้าเหยียบไปนานๆจะโอ๊ะ โอ๊ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวน้องว่า มาแล้วมาแล้วมาตอนไหนวะ โอ๊ะโอ๊ะวัด วัด อะ อะ อีหยังวะ ตอนนี้ฮะเรางงมากเลยนะแล้วมันเกิด อือหือ อุ้ย sorry sorry thank sorry นะ sorry sorry หยิบแม่งจุ๊บนี่เนี่ยนี่หยิบแม่งเลยนี่ <laughs> คือเจ้าเกมนี้เนี่ยจะมีคนเป็น murder murder คือไอ้ลูกหัวปีศาจนึกว่าตีปีศาจแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่านักธนูคืออะไรนะแต่ว่า มันก็จะมีนักสืบแล้วก็แฮกเกอร์แล้วก็คนปกติ คือถ้าคนเนี่ยเคยเล่น เฮ้ยนายอำเภอด้วยใช่มีนายอำเภอ ก็จะมีนายอำเภอ เขาเรียกว่า detective เฮ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า detective แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นนักฆ่าก็จะเป็น murder เฮ้ย ไอ้อ๋อนี่ไง เกมเนี่ยของผมเนี่ยค่อนข้าง lag นะเพราะว่า ผมไม่มี Wi-Fi ใช้นั่นเองก็จะใช้ hotspot ตัวเองก็แรงอยู่นั่นแหละ เกมจะเริ่มอีกสิบแปด สิบเจ็ด แบบนี้แบบนี้ เทลัสเทเลตเทเลต โอ้โหถือดาบแบบ ดูของเราโอ้โห ดูของเรา ดูปืน ดูที่แฮกเกอร์ ดูที่แฮก อือหือเฮ้ยเกมยังเมื่อคุณยังไม่ได้โหลดเกมนี่ไงนี่ไง ถ้าไอ้สีเหลืองๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะร่วง รู้หรือว่าผลักคนตกได้ ผลักตก โอ้มาแล้วอย่าตายคนแรกก็พอ อืม ในสองนาทีไปไวจัง อ้าวกำลังรอเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาเว้ยเว้ยเว้ยบินบินบินเฮ้ยทุกคน มันกำลังโหลดนะตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ท่าแปลกๆเฮ้ยมันมีล็อกด้วยเหรอ ล็อกดูดิ เออ เฮ้ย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  ตอนนี้นะเราไม่รู้นะเป็นอะไรโห Wi-Fi Wi-Fi แดงเดือดเลยอะ แกแกเป็นไอ้ยยังไม่ต้องมาไม่ต้องมาเลยอีบักอีบัก murder แกเป็น murder แกเป็น murder ใช่ไหมแกเป็น murder แน่นอนทุกคนตอนนี้นะเราเจอแล้วมันเป็น murder มันเป็น murder ช่วยด้วย ไม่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 ฉันจะไม่ยอมแกเด็ดขาดฉันจะไม่ฉันจะไม่ทำอะไรเลยเด็ดขาดฉันกลัวฉันจะอยู่คนเดียวให้ได้ว้ายเด็ดแต๊ดแต๊ดแต๊ดนี่ใช่เลยอุ้ยอุ้ยตายคนนึงอุ้ยอุ้ยหนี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 จะรออะไรหนีสิจะรออะไรทำไมไม่หนีล่ะเว้ยนี่ช่วยด้วย โอ้ยเสียงเสียงนี่ใช่เลยนี่เข้ามาในท่อฮ่าฮ่ารอดรอดรอดปลอดภัยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำโอ้โห มาปุ๊บก็ตายเลยอ่ะเฮ้ยนี่ครับถ้าเราจะมาเล่น murder เราต้องใส่ชุดฮีโร่มาเล่นนะเฮ้ย เฮ้ย ลบฟอร์มมีคนรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะฆาตกรเหลือคนเดียวด้วยแฮกเกอร์เหลือคนเดียวเปิด murder เหลือคนเดียวอ้าวเราเป็นอะไรอ่ะ นักสืบ เอรอด รอด ดิฉันรอด ฉันรอด ดิฉันรอด บอกเลยว่าฉัน เอาแบบนี้เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ก็ได้ เฮ้ยไปไวเหมือนกันเนี่ย ว่าอ๋อรู้แล้วนายอำเภอจับ จับได้จับได้ เสียงอะไรวะเนี่ยลดเสียงหน่อยนะ อ่ะ Wi-Fi ติดลบเลยหนึ่ง มันมีบอก Wi-Fi ด้วย Wi-Fi ติดมากอะติดลบมากเลยอะ ติดแบบติดสุดๆไปเลยอะ เอาเร็วนี่สตาร์ท เป็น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  นักปาร์ตี้เหรอ นักปาร์ตี้ตีจ้ะพึบ เดี๋ยวดิ ต้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว What วะ เขาคิวได้เหรอ โอเคเขาคิวได้ ไม่เป็นเกมอย่างนี้เดี๋ยวเราเขาออกเกมก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เอามันโหลดมายังโอเคตอนนี้เราก็เข้าเกมมาใน Murder Party เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเพิ่มเติมคือเปลี่ยนชุดใหม่จ้าชุดที่เราจะเล่นเนี่ยนั่นก็คือชุดปาร์ตี้นั่นแหละ ปาร์ตี้เพราะเราเนี่ยปาร์ตี้ตัวแรกเนาะเราก็ต้อง เราเป็นแต่เอิมอะไรนะ อะไรนะ เอ็นอะไรแน่แหละจำไม่ได้แล้วเขา ว่าอะไรนะคือตอนนี้เนี่ยไปเปลี่ยนชุดใหม่นะเพราะเรามีชุดเยอะนะไปต่ออะไรแต่เติมเงินไม่ไม่ได้เติมนะ คือใครก็รู้เนาะว่า เขาดูกันหมดแล้วอะ อะไรรู้ไหม ไปตอบคำถามมาแล้วก็จะใส่หัวทีวีด้วยชอบหัวทีวี เสียงเพลงมันมากเลยโย นะ คู่รักประจำสัปดาห์ไม่ใช่เลย คู่รักประจำสัปดา จริง ไม่กด เราไม่ใช่สาววายนะเว้ยไปก่อน เราไม่ใช่สาววายเราจะไปเกี่ยว เราไปเกี่ยวข้องด้วยเฮ้ยจะได้เลย โอ้เขาด่าตาด้วย มันน่ารัก โอ้ คริสต์มาสแล้วนะ เราก็เลยมาฉลองเลยดีกว่าฉลองการเล่นเกมนี้ เฮ้ยดรีมดูดรีมดรีมผู้หญิงเหรอ โอ้ดรีมผสมอมองอัพ แว่นตาด้วยทำไมแว่นตาปกติ ไม่ใส่แว่นตานะอยู่ในนี้ map ต่อไป map map อะไร map อะไร Detective Hacker เราเป็นแฮกเกอร์เฮ้ยเออแฮกเกอร์โอ้ ถ้าเราปรับเป็นแบบอะไรห้าสี่ What ไม่มีอะไร แฮกเกอร์นะสายโมโคไม่ใช่ อ้าว หยิบแล้ว มาปาร์ตี้ด้วยปาร์ตี้ได้ ชุบปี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 เว้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เข้า ไอ ไอ โอ้ย โอ้ my god ทำไมทำกันละกันฉันได้ทำไมถึงทำกับฉันได้ทำไม ถ้าอุตส่าห์ไว้ใจแกแท้นึกว่าแกถูกฆ่าแกมาฆ่าฉันแบบนี้มันไม่ได้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปคลิปวันนี้อาจจะช้าๆเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ไป บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ